ตามที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีบัญชาให้กระทรวงกลาโหมโดยกองทัพไทยสนับสนุนจังหวัดชุมพรในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้เศรษฐกิจที่ตอนนี้ประสบกับปัญหาภัยแล้งอย่างหนักค่ะคือส่งผลทำให้ปริมาณน้ำไม่เพียงพอต่อการดูแลพืชผลทางการเกษตร กองทัพไทยจึงได้จัดกำลังพลพร้อมกับรถยนต์บรรทุกน้ำขนาดใหญ่และยุทโธปกรณ์สนับสนุนจังหวัดชุมพรในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่โดยทันทีเพื่อลดความเดือดร้อนจากผลกระทบกับของภัยแล้งนะคะก็ได้มีการจัดพิธีปล่อยขบวนรถณมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ ค่ายเขตอุดมศักดิ์โดยมีนายวิสาภูลสิริรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรเป็นประธานในพิธีค่ะซึ่งภายในพิธีก็จะประกอบไปด้วยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่ได้มีการจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่ สิบหก คันโดยมณฑลทหารบกที่ สี่สิบสี่ และมณฑลทหารบกที่ สี่สิบห้า จัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่อีก หก คันกรมการขนส่งทหารเรือและทัพเรือภาคที่สองจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่ สี่ คันกองบินเจ็ดจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่ สอง คันและกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่ หนึ่ง คันและจังหวัดชุมพรเองก็ได้มีการจัดรถบรรทุกน้ำขนาดใหญ่ สี่ คันรวมทั้งสิ้น สามสิบสาม คันในการออกไปช่วยเหลือพี่น้องชาวเกษตรกรชาวสวนผลไม้ซึ่งเป็นผลไม้เศรษฐกิจค่ะ